กราบสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง Hello Test นะครับก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอย่าลืมไปกด subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกราบผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตเพื่อนนะพูดถึงเรื่องราวการเมืองสักนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าในขณะนี้นะครับมันวุ่นวายยุ่งเหยิงยิ่งกว่าหมอยเด็กอายุ สิบสี่พันกันอีกครับเพื่อนๆไม่สามารถตั้งรัฐบาลได้ตั้งได้ก็ไม่มีใครยกมือให้ยกมือให้ก็อาจจะไม่เพียงพอเอ๊ะมันยังไงกันแน่นะครับต้องใช้คำว่าเอ๊ะเลยครับเพื่อนๆทีนี้หลายคนนะครับก็อาจจะไปฟังเรื่องราวเหล่านี้มาอาจจะเกิดความสับสนวุ่นวายอาจจะเกิดความฉงนสนเท่มันมีที่มาที่ไปยังไงทำไมมันถึงวุ่นวายขนาดนี้ในสมัยก่อนตอนประยุทธ์เป็นนายกทำไมยกมือเอายกมือเอาแล้วก็ผ่านแต่ทำไมตอนนี้มันช่างสะดุดมันช่างไปไม่ไหวมันเกิดอะไรขึ้นกับการเมืองไทยจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ถ้าจะเท้าความจริงๆต้องย้อนกลับไปในสมัยทักษิณนู่นเลยครับเพื่อนๆแต่ตรงนั้นเองมันลึกเกินไปครับเพื่อนๆออกซิเจนผมไม่พอผมเลยจะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักแค่สมัยยิ่งลักษณ์ก็พอครับเพื่อนๆตรงนี้เองเอาแบบพอผิวเผินเอาแบบพอหอมปากหอมคอนะครับในสมัยที่ยิ่งลักษณ์เป็นนายกรัฐมนตรีในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีการออกกฎหมายมาฉบับหนึ่งเป็นกฎหมายเกี่ยวกับการนิรโทษกรรมครับเพื่อนๆแล้วเป็นนิรโทษกรรมแบบสุดซอยพูดง่ายๆก็คือผู้ที่มีความผิดเกี่ยวกับคดีทางการเมืองที่เคยดำรงตำแหน่งทางการเมืองจะหลุดพ้นความผิดหมดครับเพื่อนเจตนาที่ออกกฎหมายตรงนี้มาเพื่อนๆก็น่าจะเข้าใจดีว่าทำออกมาเพื่อใครสุดท้ายท้ายสุดมันก็เลยไปเข้าข้อฝั่งตรงข้ามครับเพื่อนฝั่งตรงข้ามนะครับนำโดยลุงกำนันหรือว่าคุณสุเทพเทือกสุบรรณอดีตเคยเป็นรองนายกรัฐมนตรีเมื่อเห็นว่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์ออกกฎหมายมาแบบนี้ก็จัดการเต็มที่ออกมาต่อต้านครับเพื่อนๆตรงนี้เองสุเทพเทือกสุบรรณนะครับนำโดยมวลมหาประชาชนเหล่าดาราเหล่าเซเลบนอกจากนี้นะครับยังมีองค์กรรัฐวิสาหกิจหลายหน่วยงานเข้าร่วมในการต่อต้านนิรโทษกรรมครั้งนี้ครับเพื่อนๆสุดท้ายแล้วรัฐบาลยิ่งลักษณ์ก็เลยประกาศยุบสภาแล้วก็ให้มีการจัดการเลือกตั้งครั้งใหม่เกิดขึ้นแต่การเลือกตั้งครั้งนี้มันเต็มไปด้วยอุปสรรคนะครับมีความวุ่นวายกันมากมายจนในที่สุดนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับตอนนั้นเองเป็นผบ.ทบ.นะครับได้ออกมาประกาศรัฐประหารครับเพื่อนๆในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับเพื่อนๆแล้วพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ได้ตั้งคณะขึ้นมาคณะหนึ่งเรียกว่าคณะหมูกรอบแม่ไม่ใช่นะครับคณะหมูกรอบแม่ราดข้าวอร่อยเลยนะครับนะไม่ใช่นะครับหยอกเล่นนะครับนะเรียกว่าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคสช.คสช.นี่แหละครับคือตัวตั้งตัวตีทั้งหมดของเรื่องราวณปัจจุบันนี้เนื่องจากว่าคสช.เองนะครับก็ได้ไปตั้งคณะกรรมการขึ้นมาคณะหนึ่งเรียกว่าเป็นคณะนะครับร่างกฎหมายรัฐธรรมนูญครับกฎหมายรัฐธรรมนูญของไทยนะครับที่ใช้ณปัจจุบันนี้คือฉบับปีพศ สองพัน ห้าร้อยหกสิบ เมื่อมีการรัฐประหารเท่ากับการฉีกรัฐธรรมนูญ คณะคสช.ก็เลยมีการร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีการแต่งตั้งคณะกรรมการอีกหลายคณะกรรมการ รวมถึงคณะกรรมการนะครับที่ไปสรรหาสวครับเพื่อน คณะกรรมการที่สรรหาสวนะครับถูกแต่งตั้งโดยคณะคสช.แล้วคนที่เป็นหัวหน้าคณะกรรมการสรรหาสวก็คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นลูกพี่ใหญ่ของบิ๊กตู่นั่นเองครับเพื่อนๆหลังจากที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณได้คัดสรรสวแล้วนะครับตรงนั้นเองนะครับคนที่แต่งตั้งสวจริงๆก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานี่แหละครับเพื่อนๆเนื่องจากว่าสวที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นคนคัดสรรถูกแต่งตั้งโดยคณะคสช.ครับเพื่อนๆแม้ว่าจะมีการตั้งคณะกรรมการเอามาคัดสรรนะครับทำให้ดูดีทำให้เป็นระบบแต่สุดท้ายท้ายสุดก็ไปจบที่คสช.ที่มีหัวหน้าคณะก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและที่สำคัญนะครับในการร่างรัฐธรรมนูญปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยมีอาจารย์มีชัยฤชุพันธ์บางคนเรียกว่าสมีกอบางคนเรียกว่าเป็นกูรูด้านกฎหมายก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเรียกจะด่าท่านนะครับผมเองไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องหลายคนก็ไปด่าท่านนะครับแต่ท่านเองก็มีคุณูปการเกี่ยวกับด้านกฎหมายหลายด้านเช่นเดียวกันนะครับท่านเองเป็นคนที่ร่างกฎหมายมาหลายฉบับแล้วกันเพื่อนแต่ไม่รู้เหตุผลกลใดฉบับนี้แกจึงสอดไส้ครับเพื่อนแกสอดไส้ไม่ใช่ไส้ธรรมดาครับเพื่อนเป็นไส้หมูสับพิเศษใส่ไข่นกกระทาสองใบแฮะไม่ใช่อันนั้นมันโตเกียวแล้วครับเพื่อนๆแกบอกว่านะครับให้สวที่ได้รับการคัดเลือกมาจากคณะคสช.มีสิทธิ์ในการเลือกนายกรัฐมนตรีนี่คือสิ่งที่แกสอดไส้ไว้ในรัฐธรรมนูญปี หกสิบ ครับเพื่อนๆตรงนั้นเองนะครับมีการต่อต้านนะครับตอนที่ทำประชามติเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญฉบับนี้มีนักการเมืองหลายคนออกมาต่อต้านมีนิสิตนักศึกษาออกมาต่อต้านแต่ว่าถูกจับเรียบครับเพื่อนๆสุดท้ายท้ายสุดประชามติรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็ผ่านในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ หลังจากที่สวมีครบแล้วหลังจากที่มีกฎหมายสูงสุดก็คือรัฐธรรมนูญเสร็จแล้วในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็เลยเกิดการเลือกตั้งใหญ่ขึ้นครับเพื่อนๆทีนี้ในการเลือกตั้งครั้งนั้นนะพรรคที่ได้อันดับหนึ่งก็คือพรรคเพื่อไทยมีอยู่หนึ่งร้อยสามสิบหกเสียงพรรคที่ได้อันดับสองก็คือพรรคพลังประชารัฐมีอยู่หนึ่งร้อยสิบหกเสียงพรรคที่ได้อันดับสามนั่นก็คือพรรคอนาคตใหม่ในสมัยนั้นยังไม่ถูกยุบได้มาแปดสิบเอ็ดเสียงพรรคเพื่อไทยก็เลยรวมกับพรรคอนาคตใหม่แล้วก็ไปรวมกับพรรคเล็กพรรคน้อยได้มาประมาณสองร้อยห้าสิบกว่าเสียงพอได้มาเกินครึ่งมันก็เป็นปัญหาแหละครับเพื่อนๆกกต.ก็เลยมีการเล่นแร่แปรธาตุครับเพื่อนๆมีการคิดสูตรใหม่ขึ้นมาในการหาสสปาร์ตี้ลิสต์พรรคเล็กพรรคน้อยก็ได้มาพรรคละคนสองคนสุดท้ายท้ายสุดนะปรากฏว่าฝั่งของเพื่อไทยแล้วก็อนาคตใหม่เหลือสสเพียงสอง ร้อยสี่สิบสี่ คน แล้วฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งพลังประชารัฐเขาไปรวมไปรวมมายังไงไม่รู้ครับเพื่อนได้สสมา สองร้อยห้าสิบหก คน ตรงนี้เองจึงเป็นเหตุเป็นผลให้สวใช้เป็นข้ออ้างในการเลือกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะบอกว่าฝั่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาฝั่งพรรคพลังประชารัฐมีเสียงมากกว่าฝั่งเพื่อไทยครับเพื่อนๆทีนี้นะผมจะมาบอกถึงวิธีการโหวตนายกให้เพื่อนๆเข้าใจแบบง่ายๆครับเพื่อนๆสำหรับการโหวตนายกนะครับเขาจะเอาเสียงสวสองร้อยห้าสิบเสียงมารวมกับเสียงสสห้าร้อยเสียงรวมทั้งหมดทั้งมวลนะเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบเสียงถ้าใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีก็แล้วแต่นะครับต้องมีเสียงมากกว่า สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียงขึ้นไปครับเพื่อนๆพูดง่ายๆก็คือได้ครึ่งหนึ่งขึ้นไปนะครับถึงจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็ไม่ได้มีการบอกด้วยนะครับว่าจะเป็นเสียงสวหรือว่าเสียงสสอย่างละครึ่งไม่ได้กำหนดครับเพื่อนๆจะมีเสียงสวสองร้อยห้าสิบเสียงแล้วก็มาบวกกับเสียงสสอีกร้อยกว่าเสียงคุณก็สามารถเป็นนายกรัฐมนตรีได้นี่คือความสุดโต่งของกฎหมายฉบับนี้ครับเพื่อนๆเป็นกฎหมายที่วางแผนไว้ดีมากๆครับเพื่อนๆบอกเลยว่าวางยามาอย่างเนียนกิ๊บครับเพื่อนๆจึงเป็นเหตุให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเก้า ของไทยตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาสุดท้ายท้ายสุดนะครับในวันที่ ยี่สิบ มีนาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก รัฐบาลลุงตู่ก็ประกาศยุบสภานะครับแล้วแกก็เป็นรักษาการนายกมีการจัดเลือกตั้งขึ้นในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาครับเพื่อนแล้วพรรคที่ได้อันดับหนึ่งก็คือพรรคก้าวไกลนะครับที่มาจากพรรคอนาคตใหม่ที่ถูกยุบไปก่อนหน้านั้นครับเพื่อนพรรคก้าวไกลเองนะครับได้ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เสียงณปัจจุบันนี้พรรคเพื่อไทยนะครับได้มาเป็นอันดับสองครับเพื่อนๆได้ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เสียงถ้าพูดตามหลักประชาธิปไตยนะครับสองพรรคนี้รวมกันก็เกิน สองร้อยห้าสิบ เสียงไปแล้วครับเพื่อนๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะพรรคก้าวไกลก็มีการรวมตัวกันกับพรรคเล็กๆอีกหลายพรรคอยู่พอสมควรจนในขณะนี้มีเสียงอยู่ประมาณ สามร้อยสิบ เสียงครับเพื่อนๆทีนี้นะครับมาพูดถึงฝั่งตรงข้ามก็คือฝั่งลุงตู่นะครับตอนนี้เองนะครับมีการรวมเสียงกันได้ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เสียงโดยประมาณครับเพื่อนๆมีพรรคภูมิใจไทยมีพรรคพลังประชารัฐมีพรรครวมไทยสร้างชาติมีพรรคประชาธิปัตย์นี่คือพรรคหลักๆที่รวมกันอยู่ในฝั่งนั้นครับตอนนี้การเมืองแบ่งออกเป็นสองขั้วสองฝ่ายอย่างชัดเจนถ้าพูดถึงตามหลักประชาธิปไตยนะฝั่งของก้าวไกลสามารถจัดตั้งรัฐบาลสามารถเป็นนายกรัฐมนตรีได้ทันทีเนื่องจากว่าเขามีเกิน สอง องร้อยห้าสิบ เสียงแต่ทีนี้มันไปติดกุญแจดอกสำคัญนั่นก็คือสวครับเพื่อนเมื่อสวถูกเลือกตั้งมาโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในนามของคสชเพื่อนๆคิดว่าสวจะมาเลือกพิธาเลือกก้าวไกลเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่อันนี้ตอบได้อย่างชัดเจนและก็แน่นอนว่าเป็นไปได้น้อยมากครับเพื่อนสวส่วนใหญ่เขาก็ออกมายืนยันแบบสามช่าแบบชัดเจนว่าเขาไม่เลือกพิธาครับเพื่อนๆบางคนก็ใส่เกียร์ว่างไม่แสดงความคิดเห็นไม่โหวตใดๆทั้งสิ้นบางคนก็มีอยู่บ้างครับบางส่วนที่เป็นน้อยนิดที่ออกมาสนับสนุนว่าจะเลือกพิธาแต่มันเป็นส่วนน้อยเท่านั้นครับเพื่อนการที่พิธาจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีอย่างน้อยๆนะครับต้องมีเสียงจากภายนอกที่ไม่ใช่กลุ่มของตนสามร้อยสิบเสียงมาสนับสนุนอีกประมาณหกสิบหกเสียงขึ้นไปถึงจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีครับเพื่อนๆตรงนี้เองแหละครับมันคือปัญหาที่เกิดการถกเถียงกันอย่างมากมายว่าทำไมสวถึงไม่เคารพเสียงประชาชนแล้วประเด็นสำคัญนะครับมีคนเข้าใจผิดคิดว่าถ้าสวไปเลือกประยุทธ์แล้วประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีจะทำยังไงผมบอกตรงนี้เลยว่ามันเป็นไปไม่ได้หลายคนอาจจะถามว่าทำไมถึงเป็นไปไม่ได้เนื่องจากว่าประยุทธ์จันทร์โอชาและผองเพื่อนเองณขณะนี้มีอยู่แค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเสียงครับเพื่อนๆแม้ว่าจะบวกเสียงสวเข้าไปแล้วอาจจะเกินครึ่งก็จริงครับเพื่อนๆเป็นนายกได้ก็จริงแต่บริหารประเทศไม่ได้เหมือนเดิมครับเพื่อนๆการผ่านงบประมาณการแปลกฎหมายการร่างญัตติต่างๆใช้เพียงเสียงสสเท่านั้นครับเพื่อนสวไม่มีความหมายหลังจากเลือกนายกไปแล้วนี่คือประเด็นสำคัญครับเพื่อนๆและจะเกิดความวุ่นวายอย่างมากในประเทศไทยถ้ายังฝืนอยากเป็นนายกต่อทำไมผมถึงบอกแบบนี้ครับเพื่อนเมื่องบประมาณมันผ่านไม่ได้ครับเพื่อนเงินเดือนทหารเงินเดือนตำรวจเงินเดือนข้าราชการครูพยาบาลจะเอาที่ไหนไปจ่ายครับเพื่อนเด็กที่รอกินอาหารกลางวันถนนหนทางที่จะทำต่อสัญญงสัญญาของรัฐบาลตรงนี้เองจะถูกหยุดชะงักทันทีตรงนี้เองแหละครับจะเกิดความวุ่นวายบ้านเมืองจะลุกเป็นไฟอย่างแท้จริงเพราะว่ามันเกี่ยวกับงบประมาณมันเกี่ยวกับชีวิตของผู้คนครับเพื่อนๆสิ่งเดียวที่จะทำให้ประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีต่อได้นั่นก็คือเพื่อไทยแตกหักกับก้าวไกลครับเพื่อนๆแล้วก็ไปร่วมมือกับฝั่งนู้นครับเพื่อนๆฝั่งภูมิใจไทยฝั่งรวมไทยสร้างชาติหรือว่าฝั่งพลังประชารัฐตรงนั้นเองนะครับก็จะทำให้ฝั่งของลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามีเสียงเกินสองร้อยห้าสิบเสียงแล้วก็มีความชอบธรรมที่จะตั้งรัฐบาลแล้วก็เป็นนายกรัฐมนตรีนี่คือสิ่งที่มันจะเป็นไปถ้าหากเมื่อไหร่เพื่อไทยแตกกับก้าวไกลตรงนั้นแหละครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีต่อหรืออาจจะมีคนอื่นอย่างเช่นพลเอกประวิตรหรืออนุทินก็เป็นไปได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ก้าวไกลกับเพื่อไทยยังจับมือกันไว้มั่นไม่มีใครตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยได้หรอกครับเพื่อนๆเนื่องจากว่ามันบริหารประเทศไม่ได้ นี่คือสิ่งที่ผมนำมาบอกกับเพื่อนๆหากเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระผมด้วยขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณมากมายขอบคุณครับผม